หลายคนไม่เคยรู้ผู้จัดการของแป้งอรจิราที่แท้คือคนดังคนนี้ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับแป้งอรจิรา เราจะเห็นผลงานโดดเด่นของเธออยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้ว และแม้ว่ามีสามีมีลูกแล้วความสวยก็ไม่เคยลดลง ยังคงปังและฮอตเหมือนเดิม โดยล่าสุดสาวแป้งทำคลิปคิวและเอครั้งแรก ลุกส์ชาญวิทย์เปิดใจเป็นผู้จัดการ แป้งอรจิรา ต้องสตรองขั้นสุด โมมสเตอร์ อี พี ศูนย์จุดเก้าเก้า ในช่อง YouTube เอ เอ็น จี โอ อาร์ เอ็น เจ ไอ อาร์ เอ งานนี้ทำหลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นครั้งแรกเลยที่รู้ว่า ลุกส์ชาญวิทย์ คือผู้จัดการสาวแป้ง โดยทางด้านลุกส์ได้เปิดใจการเป็นผู้จัดการสาวแป้งไว้ว่าทำงานกับพี่แป๊บเดียวคืองานเยอะมาก แถมพี่แป้งก็เคยดูดวงมาให้มีผู้จัดการเป็นเพศที่สามทั้งคู่รู้จักกันมาเจ็ดปีแล้ว ถามว่าทำไมสาวแป้งให้ลุกส์มาเป็นผู้จัดการ สาวแป้งบอกว่าเป็นคนสดใส เวลาตัวเองเครียด เครียดก็ลืมความกังวลความเครียดตัวเองไป ลุกส์เป็นคนปลุก feel เด็กในตัวตน ถามส่วนยากของสาวแป้งในการทำงาน ลุกเผย เรื่องเสื้อผ้าพราวคนละสไตล์และคิวละคร เป็นคนจัดคิวเป็นเดือน แต่ยอมรับว่าการวางแผนแบบนี้คือดี